โอเคครับทุกคน ผมจะมาเปิดแพ็คนี้นะ ผมเพิ่งไปรับแต้มมาเมื่อกี้ ผมจะเปิดเลยภายใน 3 2 1 กดไปเลย แป๊บนึงนะทุกคน เรารอก่อน หนึ่งแล้ว เราจะเอา 300,000 นะ สอง สามแล้ว ขวาบนไปแล้ว ส่วนนี้อะไร แป๊บนึงนะทุกคน กระตุก
Searching for connection.
พิมพ์อะไรไม่รู้นะ ผมไม่เห็นนะ CM 102 คนว่าดีไหม ผมไม่รู้นะว่ามันดีไหม เดี๋ยวเรามาเปิดอีกแพ็ค นี่เรามาเปิดแพ็คนี้นะทุกคน นี่น่าจะเป็นแพ็คสุดท้ายแล้ว อันนี้แพ็คเกลือ นะ อันนี้ของจริงแล้ว อ่ะ กดตรงกลางเลย ออกมาประเทศอะไร ฝรั่งเศส ตำแหน่งอะไรอะ มองไม่เห็นเลย CM อีกแล้ว 103 โอ้โห โคตรเกลือ โอเคทุกคน ผมขอปิดคลิปก่อนนะ แล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะทุกคน